เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับแม่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ตั้มจะได้ทำคลิปอะไรที่มันออกแนวสาระนะฮะสาระนะครับผมกึ่งๆนำเสนอบ้างนะครับคราวที่แล้วเนี่ยพี่ตั้มได้มีโอกาสทำคลิปเปลี่ยนเสียงปืนก็แน่นอนครับเด็กๆทุกคนรู้ว่าพี่ตั้มเอาเสียงปืนมาจากเกม พับ จี นะฮะ <laughs> ความจริงแล้วพี่ตั้มก็เล่นทั้งสองเกมนะครับเกมดีทั้งคู่เลยทั้ง พับ จี แล้วก็ Free Fire นะและวันนี้พี่ตั้มจะมานำเสนอห้าปืนที่พี่ตั้มอยากจะเห็น ในเกม Free Fire บ้างนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับนะฮะจะเป็นปืนอะไรนั้นลองไปดูกันครับ ปืนแรกที่พี่ตั้มอยากจะให้เอาเข้ามาในเกมนะครับนั่นก็คือปืน Honey Badger ครับ ปืนที่สองเป็นปืนที่พี่ตั้มชอบรูปทรงของมันมากๆเลยครับนั่นก็คือ ทา ไอ เอ็ม ไอ ปืนกระบอกที่สามครับเป็นปืนที่เราเห็นกันบ่อยๆในเกม Infestation นะครับนั่นคือ ซิก เอส จี ห้าห้าสอง นะฮะ ปืนกระบอกนี้ถ้าอยู่ในเกมของเรามันคงจะมีสีสันมากเลยนะครับนั่นก็คือปืน จี สามสิบหก ครับ กระบอกสุดท้ายรูปร่างมันก็จะคล้ายๆ เอฟ เอ็น Scar หน่อยนะครับนั่นก็คือปืน เอ ซี อาร์ ครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืนที่พี่ตั้มเอามาเสนอและอยากให้มันได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในเกม Free Fire ของเรานะครับแล้วน้องๆล่ะครับอยากให้ปืนกระบอกไหนอยู่ในเกม Free Fire บ้างอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตั้มด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์เติมเกมแบบคุ้มๆนะครับพี่ตั้มขอแนะนำเว็บนี้ครับเว็บ PlayZone นะฮะภายในเว็บนะครับก็จะมีการสุ่มของรางวัลเติมเพชร Free Fire เติมเงินมือถือแล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มที่ทางเว็บไซต์เตรียมไว้ให้เรานะครับผมการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆครับผมมุมขวาบนจะมีคำว่าสมัครสมาชิกกดเข้าไปเราสามารถกรอกข้อมูลแบบธรรมดาในการสมัครหรือจะใช้แบบ Account Facebook ของเราที่มีอยู่แล้วนะครับเมื่อกดเข้ามาเราก็ยืนยันการทำรายการว่าเราจะใช้ Facebook ในการสมัครนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะสมัครสมาชิกให้เราโดยอัตโนมัติครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการเติมเงินเข้าเว็บไซต์นะครับด้วยการกดที่คำว่าเติมเงินที่หน้าเว็บครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกการเติมเงินเนี่ยสี่ระบบด้วยกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่ตั้มเนี่ยจะใช้เป็นแบบอ่า True Money Wallet แล้วกันนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีเลขบัญชีเลข Wallet ของทางเว็บไซต์แล้วเราก็เข้าไปที่แอป Wallet ของเราเลือกเบอร์ที่เราต้องการจะโอนเงินไปคือเบอร์ของเว็บไซต์นะครับ จากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมครับ อย่างพี่ตั้มใส่ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็พิมพ์ข้อความสักเล็กน้อยไปก็ได้ครับผมนะฮะเพื่อสื่อสารกับเว็บไซต์แบบขำๆนะครับทดลองครับพี่จากนั้นเราก็กดโอนเงินครับ เมื่อโอนเสร็จแล้วนะครับรูปของเว็บไซต์ก็จะเป็นคำว่า play ตัวใหญ่ๆนะฮะในหน้าต่างนี้ก็จะบอกข้อมูลต่างๆที่เราทำการโอนไปนะฮะจากนั้นเรากดยืนยันการโอนเงินครับ เมื่อกดโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าต่างของแอป Wallet ของเราเนี่ยก็จะมีเลขอ้างอิงอยู่นะฮะ เราก็นำเลขอ้างอิงตรงนั้นนะครับมากรอกใส่ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับที่เขียนว่าเลขอ้างอิงที่การที่การทำรายการ เมื่อใส่เลขอ้างอิงเรียบร้อยเราก็กดยืนยันการทำรายการทางเว็บไซต์ก็จะบอกว่ากรุณารอสักครู่ทำรายการสำเร็จแล้วกดยืนยันไปจากนั้นเงินก็จะเข้าสู่ระบบของเรานะครับของพี่ตั้มก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาท เรียบร้อยนะครับจากนี้เราก็จะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับภายในเว็บไซต์ก็จะมีสี่สล็อตให้เรากดเล่นนะครับแต่ว่าในตัวอย่างนี้พี่ตั้มก็จะกดโยกสล็อต True Money ให้เราได้ดูกันนะฮะกดเข้าไปปึ๊ก เมื่อเข้ามาแล้วนะครับการสุ่มก็ง่ายเพียงแค่เริ่มการสุ่มนะฮะกดเริ่มการสุ่ม เว็บไซต์ก็จะทำการหมุนนะครับเงื่อนไขก็คือต้องหมุนให้ตรงกันทั้งสามช่องเราจึงจะได้รางวัลนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการหมุนสล็อตนั้นมันคือการสุ่มเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของน้องเองนะฮะแต่สำหรับเว็บไซต์นี้พี่ตั้มต้องบอกว่าไม่โกงไม่เกรียนและได้ของรางวัลตามที่น้องกดได้แน่นอนครับผม พี่ตั้มก็จัดไปขำๆนะฮะห้าร้อยห้าสิบบาทสองรางวัลครับห้าร้อยบาทหนึ่งรางวัลแล้วก็ห้าสิบบาทหนึ่งรางวัลเป็นบัตร True Money นะครับผม <laughs> เว็บเติมเกมสุดคุ้มการันตีว่าได้จริงเพราะพี่ก็ลองแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับต้องเว็บนี้เว็บ Playzone จัดไป